อง
วันนี้ถึงเวลาออกพรรษากราบลากร พวกดิฉันจำจากจรที่พักผ่อนเป็นประจำ รับศีลและกินทาน ฟังอาจารย์แสดงธรรม อาจารย์ท่านแนะนำอย่ากระทำสิ่งมัวมอง การนั่งหรือการนอน ให้สังวรตามคันร้อง สิ่งใดไม่ถูกต้องกราบขอร้องโปรดอภัย กรรมใดที่ร่วงเกิน หรือบังเอิญไม่จงใจ ได้โปรดให้อภัย ขออย่าได้เป็นบาปเวร พวกดิฉันขอข้ามากราบวันทาพระสงฆ์เณร กระทำผิดกฎเกณฑ์อย่ามีเวรสนองกัน ถือศีลอุโบสถตามกำหนดทุกคืนวัน เทวาโปรดยืนยันองค์เทวันอยู่เบื้องบน ลงมาเป็นพระยานในสิ้นทานของทุกคน กิเลสในตัวตนกรรมเว้นพ้นสู่นิพพาน กิเลสในตัวตน กรรมเว้นพ้นสู่นิพพาน
แล้วหรอบ่
แล้วล่ะค่ะ
บ่สะดุดเนาะ